สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะวันนี้แม่วีก็นี่เลยจ้ะหนีร้อนนะคะหนีร้อนจากในบ้านนะคะนี่เลยมาตกปลานะคะตกปลากลางทุ่งนานะคะนี่เลยค่ะคุณผู้ชมนี่ค่ะ อากาศร้อนๆแบบนี้นะคะมา เล่นน้ำกันดีกว่านะคะ ตกปลานะคะนี่เลยมาหาปลากันเนาะมากับญาติพี่น้องนะคะ นี่ค่ะ เราไปดูกันเลยค่ะว่าจะได้ปลาไหมนะคะไปค่ะคุณผู้ชม ตามไปเลยค่ะ
อันนี้เหยื่อทำเองนะเนี่ย
อันนี้เหยื่ออะไรคะ
เหยื่อหน้าดินเหยื่อทำเองนะเนี่ย
คืออะไรหน้าดิน
ก็เหยื่อตะกร้อเหยื่อหน้าดินนี่แหละครับ
ไม่มี
ก็หาค้อน
ตะกร้อครับ เหยื่อตะกร้อนะคะ ปั้นเหยื่อเลยจ้ะ
พี่ยังล่ะพี่ฮ้อนหัวเดี๋ยวพี่หัวร้อนเดี๋ยว
หัวร้อน
หัวร้อนละเดี๋ยว
หัวร้อน
โอ้ย
ก็
โอ้เบียด
ดูให้หมดมาก็ไม่เสียเปรียบกันทำกันทุกอย่างทั้งแหทั้งเหล้าทั้งเบียร์ มีพร้อมครบเซต
โยนเลยค่ะ
นี่ก็เสี้ยนแหวันเสียนเสี้ยนแหกำลังต่อแหมึง
อันนี้เซียนเบ็ดนะคะ หนุ่มอะไรนะ
เป็นเมียนาย
หนุ่มเมียนายค่ะ
วันอาทิตย์ไม่อยู่บ้าน
แจ๊บ แจ๊บ อ่ะสดด้วย
ติดอีกแล้วค่ะติดอีกแล้วจ้ามาเลยจ้า
ปลานิลน้อย
ปลานิลไม่น้อยค่ะตัวใหญ่ค่ะ
โอกระจอก
<laughs> หมุนเลยหมุนเลยมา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  โอ้ยได้เอ
โอ้โห้
ยของจริงจากของจริง
สวยงามด้วย
70หนึ่งลูกลอยอีกแล้ว
ลง YouTube แน่
เจอหนุ่มเชฟแล้วค่ะหนุ่มเชฟ
ไม่เฮ้ย เฮ้ยนม ไม่ส่งไปให้อีเจี๊ยบดู
เจอหนุ่มเชฟแล้วนะคะ
เซียนปลาบ่อนะครับ
เซียนค่ะเซียนรูปรอค่ะ อันได้เซียนรูปรอยแล้วนะคะ
ตัว
อาจารย์
เปิดเพลง มาหน้ามาตกปลาเลย
ไปตัดผมหมู่บ้านนี่2 ชั่วโมงว่ะ
ไม่ได้ปลาแรดไปใส่กระชังใหญ่วะ
จอมบาร์เบอร์อ่ะ
เออโอ้โหบอลเข้ามาแล้วคนละโอ้
โอ้ยได้อีกแล้วค่ะ เพื่อนๆโอ้คุณผู้ชมนี่เลยจ้ะโอ้ยของใหญ่ค่ะ ของใหญ่ โอ้ยอันนี้ปลาอะไรนะหนุ่ม
ปลานิล
ปลานิลใหญ่ค่ะ
เอาแล้วเสียรูปหล่ออีกแล้วนะครับท่าน
โอ้ใหญ่มากเลย เอาเซียนรูปรอจากเซียนรูปรอค่ะ
โอ้ย
เอารูปหล่อจริงๆ
ใครก็กินมาเบิดพ่อกันเครื่องร้อนงัวเนาะ
ตะเพียนจ้าตะเพียนตัวใหญ่ๆค่ะ
ได้แต่เพี้ยนไงตัวหนึ่งอ่ะ
นี่จ้าโอ้โห
โอ้เขาก็เคยได้ตัวหนึ่งอ่ะ จะเครื่องโลนี่ล่ะ
เป่าดิ
เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนนะเซียนค่ะเซียน
เบ็ดดวงนี้
เซียน
ได้ไงเนี่ย
เดียวนะ
หนุ่ม
ได้ไงเนี่ย
ทุกป่าน้อยได้หลายบ่
ได้อีกลูก นี่ละลูกกว่านี่ละบ่อยู่โดน
เกี่ยว
ยัน
พญานึก
บ่ยังดอกยันนางเป่ามันคันมันดินน้ำ
โอ้โหตัว
พญานึกก็บ่
โอ้ยใหญ่เลย
ไม่เล็กนะไข่เต็มท้องเลยเนี่ย
โอ้ยตายตายตายตัว
เลี้ยงไดเราเหยียบ
นะ
เกี่ยวอันหยิบหลายเข็มด้วย
ใหญ่มากเลยค่ะนี่จ้ะ
เดี๋ยว
อ่ะลุงแจม
บางหน่อย
เอาใส่กระชังไว้
ดูข้าง
บางหน่อยว่าโอ้ยเราไม่ได้ลงอีกโดนด้วยดอกท่านว่า
ไข่เต็มท้องเลย
เซียนค่ะเซียนรูปหล่อนะคะ
เดี๋ยวกำเราขึ้นรถมาท่านเลย
<laughs>
อังก็รอเลยเนี่ย
ได้อีกแล้วหนึ่งนี่ตัวเบลือบล่าเอา
เราออกไป
ระวังตก
มันลากเข้าไปนู่นนะวิ่งฟองว่าปลาใหญ่ปลาใหญ่มา
เอา มันบอลเนี่ยมันขึ้นวืบ นึกว่ามันนั่นเนาะ ว่าเอาป่ายังมาบอลอยู่ไกลท่านเนาะ เพราะนั้นนี่ก็ค่อยดึงมันแบบนี้
แล่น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  ปลาติดเบ็ดแล้วแล่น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 
ตัวใหญ่มาก
ปลายังอะทองใบ
ยี่โศกยี่โศกครับ
อีสกค่ะโอ้ย
5 โล5 โล
โอ้ย5 โลค่ะ
แกบอกว่า
โอ้พ่อแม่พี่น้อง
พี่แจมถามพี่แจมบอกว่าจะว่า
5 โลค่ะ อาหารกลางวันค่ะ ปลาเผานะคะนี่เลยค่ะ
ไอ้องค์ดำมาปลามักจะไม่ได้
เผา2 ตัวเนาะ <laughs>
เฮ้ยได้ยังไงก็ต้องได้ใช่ไหม
เป็นปลาเผานะคะอาหารกลางวัน
เดี๋ยวตัวใหญ่จริง
ไม่อยาก
ผมอยู่ไหนอยู่บ่หัน
มาเด้อจ้ามากินข้าวกลางวันนะคะปลาเผาค่ะ
โอ้ย นี่โต้ จากกัน
ดูปลาดูไข่ปลานี่
ไปฮอดกัน
ไข่ปลานะ
นี่
ต้นมะขามเทศน้ำไหมน่ะ
คะ
ไข่ปลานะอัน
เต้าสามเทียแล้ว
ไข่ปลาขยับไปอีก
นี้ น้ำของ คนตกปลาคนที่หล่อที่สุดที่ได้ปลาใหญ่เนี่ย
โอ้ยเรากัน ว่าจะแบกผู้เดียวว่าสันว่ายกบ่ขึ้น
ฉายาอะไรนะ
หนุ่มเมียหน่ายครับ
หนุ่มเมียไหนค่ะ
เพราะว่าวันหยุดนี้ไม่เคยอยู่กับเมียสักวันเลยไปอย่างเดียวเลย
แบก ซอยเขาเนาะโอ้ยจนนั้นจนบ้าจม
ปั้นข้าวเหนียวค่ะ
อ๋อ กินข้าวก่อน
ถ่ายรูปให้พี่นะถ่ายมาทางเนี้ย
โอ้โห
โอ้ย มันดันมาทันใดดอก
ขายตั้งนานแล้ว
มาทันได้ไปดอกนะ กูเดี๋ยวมาเสาร์อาทิตย์หน้าคนเดียว แต่สวนมีหมดอันของผมนี่ก็หกตึ๊บเลยเนี่ยเราเห็นพี่นั่นไปไถ
แซ่บเขาใช่ไหม
ให้หนูดูน้ำจิ้มแล้ว
แล้วมันก็ไถว่าได้ดอกมันลงว่าได้ดอก
เค็ม
เดี๋ยวไปจะตัดทั้งเจ้าของ
นะ
เค็มน้ำจิ้มอ่ะ
ครับ
เค็มแต่จะไม่เผ็ดแต่เค็มอย่างเดียว
ครับ
นี่มัน มันหยุดนะเนาะ จริง
เออ
อย่างวันหยุดนี่อยากพักมากเลย
ห้องหึงนั่น มีแต่คน
เฮ้ย
เอามากูให้รู้ฮะ
ปลาติดเบ็ดค่ะผมจม
มาแล้ว เดี๋ยว ซื้อขนมแป๊บเดี๋ยวไป
ทิตย์ปุ๊บเนี่ย เสาตอนเล่นบอกละห้าลังเทียกับมาบอกตอนเช้า
บอก อวก ใช่เนี่ย
work ไหม
ไม่ใช่ของเปานะ สอนลุงนะ
ผู้ถ่ายรูปให้แม่มันดูนะรูปมันกินไข่ปลาเนี่ย
ไปเดี๋ยว
ลง YouTube แล้วล่ะ
ลงแล้วใช่ไหม
คอยดู YouTube นะ
อืม
ให้เกียดู
อ้าว
ลงแล้วเด้ YouTube แบบ
เดี๋ยว ไม่ได้ดูของบีหลายคลิปเลย
นี่ไงอังเปาเห็นไหมเห็นอังเปาไหมล่ะ เออ
จิ้มกับหัวปลาถึงมันจะสลัด
จริงฉลาดเนี่ย
กี่แต้ม
แล้วนี่เลยค่ะนะคะปลาที่ได้วันนี้นะคะ นี่เลยจ้ะโอ้
นี่ผมลง
ยตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ
อู้ปลาจาระเม็ด
นี่ค่ะอันนี้ป
ปลาแรด
ลาแรดปลาแรดค่ะ อันนี้ปลา
โอ้ย
ปลากัดหำ เอาถ่ายลง YouTube ปลากัดหำ
เอา ปลากัดแล้วนะคะ กัดแล้วเอา ปลาตัวใหญ่ หลายนะคะ
นี่ปลานิล
นี่เลย
เอาไปกี่ตัวเลือกกันเอา
นี่ก็ปลานิลค่ะปลานิล ก็ได้เยอะเหมือนกันนะคะโอ้โหตัวดูมาดู
อันนี้ปลานิลแต่ไอปลาเลือด
โอ้ย ไอปลา
อันนี้เหรอตัวสุดท้ายอ่ะ
นี่ใช่
ไอ้
ที่ได้นะ
ตะเพียน
ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะ ก็เย็นแล้วนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามแม่วี Channel นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ